ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพามารู้จักกับปุ๋ย อ่าด้วงแมงกวางนะครับ หรือแมงกวางในภาษาเหนือนะครับ นี่นะครับ อ่ามูลของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับ อ่ามูลของหนูนะครับ หนูตัวใหญ่ ๆ นะครับ นี่นะครับ ประมาณครึ่งเล็บได้นะครับ นะครับ ตัวมันก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือมูลของมันนะครับ โอ้ น่าจะมีสารอาหารเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเราลองไปใส่ต้นไม้กันดูนะครับ ว่ามัน จะ งามหรือเปล่านะครับ ต้นไม้ มูลของมันก็มันกินพวกนี้แหละครับ พวก แกบขี้เลื่อยรากไม้ใบไม้อะไรต่างๆนะครับ มันก็จะเป็น มูลของมันเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ นี่นะครับ เอาไปใส่ต้นไม้นะครับ ตัวมันก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่มูลของมันเยอะมากนะครับ เต็มเลยนะครับ เต็มไปหมดเลย อ่าเราจะเลี้ยงไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้มันอยู่ ใน ในฟางนะครับ ฟางข้าวนะครับ ซื้อมา เอาฟางมาถมกันเยอะๆนะครับ มันก็จะ มีตัว ด้วง แมงกวางนี่แหละนะครับ หรือว่าแมงกวางเนี่ยมา ไข่ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว พอถึงฤดูมันก็จะกลายเป็นดักแด้นะครับ เราก็เอามูลมาใส่ต้นไม้นะครับนี่นะครับ ครับนี่ครับเอามาใส่ต้นทุเรียนไว้ครับ กำลังสวยเลยนะครับ ต้นกำลังสวยเลยนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้ นี่นะครับ มีหลายต้นมากนะครับ สูงกำลังได้เลยนะครับนี่ นะครับ ใส่ไว้นะครับ ครับใส่ต้นฝรั่งนะครับ ก็กำลังงามเลยนะครับ ต้นนี้ นี่นะครับ ตอนกิ่งไว้ด้วยนะครับ นี่ก็ใส่ต้นองุ่นนะครับ ต้นองุ่นเพิ่งปลูกนะครับกำลังสวยเลยกำลังแตกยอดเลยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ